ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนเพื่อนสมาชิกทางโซเชียลทางแฟนเพจวัดหัวกระบือแล้วก็เฟซบุ๊กทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดและก็ในต่างประเทศที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคุยกันแบบสบายสบายสไตล์หลวงตามาโดยตลอด ก็ต้องขออนุโมทนา กับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้นะก็เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมวันครบรอบวันเกิดของหลวงตามีอายุเจริญวัยมาถึง เจ็ดสิบหกปีแล้วนะหลวงตาเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนแปด ได้จัดงานเช่นนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหกเป็นต้นมาจัดงานบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่เพื่อเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ เยาวชนคนของชาติหรือว่า ลูกเต้าเหล่าหลานของโยมได้มาบรรพชาเป็นสามเณรบ้าง มาอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพุทธศาสนาบ้างก็ทำมาอย่างนี้ เป็นเวลาห้าสิบปี เพิ่งจะผ่านมาเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนหนึ่ง สองกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ ก็ญาติโยมท่านสาธุชนได้มีกุศลศรัทธาส่งบุตรหลานมากวากเข้า สู่ร่มผ้ากาสาวพัสมาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าการปีนี้นับว่าไม่มากน้อยหน่อย แค่ยี่สิบสามรูปนะแต่ว่าก็ได้คัดจัดสรรเพราะว่าถ้าไม่คัดจัดสรรก็ได้ได้มากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็ต้องคัดจัดสรรให้มีคุณภาพหน่อยญาติโยมท่านสาธุชน ก็หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากมาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่กันเนื่องในวันครบรอบวันเกิดหลวงตาหรือว่า วันกตัญญูงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครู เพื่ออะไรเพื่ออุทิศส่วนบุญสุกุศลให้กับอดีตเจ้าวาดวัดกระบือทุกรูปนะแล้วก็โยมอุปการะวัดตลอดทั้งองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์หลายๆพระองค์โดยเฉพาะก็ องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์นะพระองค์ก็ทรงพระราชสมภพในเดือนกรกฎาคมและก็หลายๆท่านนะได้เกิดในเดือนนี้นะ ก็โยมที่บางคนก็เกิดเดือนเดียวกับหลวงตา เกิดเดือนกรกฎาคนละเดือนแต่วันเดียวกันวันจันทร์ก็มาร่วมกันแล้วเกิดปีจอหลวงตาเกิดปีจอวันจันทร์เดือนเจ็ดนะโยมนับทางสุริยคติปีจอวันจันทร์เดือนเจ็ดกรกฎาคมเดือนเจ็ดแต่ว่านับทางสุริยคติก็ปีจอวันจันทร์ เดือนแปดขึ้นสามค่ำโยมก็มาร่วมงานบรรกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครูโยมก็มาร่วมกันเป็นจำนวนมากถวายภัตตาหารแด่พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณ เจ้าคณะพระสังฆาธิการได้เมตตา มา เจริญพุทธมนต์ฉันภัตตาหารเพลแล้วก็ ผู้ช่วยเจ้าวาดก็มารับทักษิณานะ เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญสุกุศลให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายตลอดทั้งบิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายของเราทั้งหลายด้วยนะฮะ ก็ต้องขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุก รูปที่มาช่วยกันจัดบริเวณ งานให้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยสวยงามทั้งงานสวยงามมาก เป็นที่เจริญตาเจริญใจพระเถรานุเถระ ได้มาเห็นก็ชื่นชมยินดีขออนุโมทนาบุญกุศลร่วมกันแล้วก็ในช่วงนี้ก็กวาดงานถวายเทียนพรรษาวันที่เก้ากรกฎาคมวันเสาร์ที่เก้านี้ณที่วัดกระบือแห่งนี้ช่วงเวลาบ่ายก็จะมีการแห่เทียนเริ่มตั้งแต่ตลาดบางบอนจะมีคณะสิงโต มังกรมากมายหลายคณะนะมาร่วม อนุโมทนาสาธุการกัน แห่เสร็จเรียบร้อยมาถึงวัดหัวกระบือก็จะได้ทำพิธีถวายเทียนพรรษาก็อาจจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงโดยประมาณวันที่สิบกรกฎาคมอาจารย์สอนชัยโทนศิลป์พร้อม อาจารย์เป็ดและคณะทีมงานของท่านและคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้ มีกุศลศรัทธามา ร่วมถวายเทียนพรรษา ในวันอาทิตย์ที่สิบ กรกฎาคมนี้นะในช่วงเช้าประมาณหกโมงเศษๆถึงเจ็ดไม่เกินเจ็ดโมงโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกัน วันที่สิบเช่นกัน ของคุณโยมฉลองคุณโยมพันทอง ตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์ท่านมีกุศลศรัทธาถวายเทียนพรรษา แด่วัดวารามต่างๆจำนวนหลายสิบวัดนะที่เกรดเว กราบรัตนาหลวงตาไปรับเทียนพรรษาณที่เกรดเวด้วยนะเสร็จจากงาน รับเทียนที่นี่แล้วก็ไปเจอบริษัทให้โยมแล้วก็ปวดหน้าที่วัดประทีปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะรีบเดินทางไปณที่เกรดเวเพื่อไปรับเทียนพรรษาฉลองศรัทธาของพระโยมฉลองพระโยมพันทองลิ้มเหลืองโรจน์ท่านเป็นผู้ที่มีกุศลศรัทธา มั่นคงในศาสนามากใช้ชีวิตอยู่กับบุญกุศลคุณงามสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาเป็นบุคคลแบบอย่างที่เราท่านทั้งหลายต้องอนุโมทนาสาธุการ แม้แต่อุโบสถที่วัดกระบือโยมก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างถวายเหล็กมากมายนะ อุโบสถหลังนี้ได้รับสายทานศรัทธาจากญาติโยมท่านสาธุชน มากมายหลายท่านแต่ว่าที่สำคัญคือเหล็กที่ใช้ ในโครงสร้างนะที่จะเป็นโครงสร้างขึ้นมาได้ก็เหล็กของคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองเลี่ยมเรืองโรจน์หลายล้านนะมาช่วยเป็นร่วมเป็นมารับเป็นเจ้าภาพ ญาติโยมมาเห็นแล้วก็ชื่นชมยินดีอุโบสถหลังนี้ มหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เห็นแล้วก็อนุโมทนาสาธุการว่าอุโบสถหลังนี้ใหญ่โตมโหฬาร เด่นเป็นสง่าสวยงามแล้วก็วันที่สิบสองกรกฎาคมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามก็ท่านก็ทำบุญอายุวัฒนมงคล แล้วก็ถวายเทียนพรรษามากมายหลายวัดด้วยกันองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เสด็จ เป็น ประธานถวายเทียนพรรษาในวันที่สิบสองกรกฎาคมคืองาน ทำบุญอายุวัฒนมงคลของท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ด้วยนะก็โยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรไปร่วมกันแล้วก็วันที่สิบสามกรกฎาคมเป็นวันอาสาฬหบูชาวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมทำบุญ วันอาสาฬหบูชา เวียนเทียนประทักษิณรอบอุโบสถหลังนี้หรือว่าโยมอยู่ใกล้วัดใดใกล้วัดใดไปวัดนั้นอย่าทอดทิ้งวัดอย่าทอดทิ้งพระศาสนามีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกัน มาร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาแล้วก็มา ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือและอย่าลืมร่วมรับเป็นเจ้าภาพ รถขนดินปรับปรุงพื้นที่บริเวณวัดหัวกระบือนี้ของบริษัท ทางด่วนเพิ่งมาได้หกร้อยกว่าคันกำหนดประมาณ สองพัน เที่ยว เมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่มาบอกว่าได้หกร้อยกว่าเที่ยวแล้วฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน เพื่อนสมาชิกทางโซเชียลทางแฟนเพจวัดกระบือและทางในทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดและในต่างประเทศ ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการ คุยกันแบบสบายสบายสไตล์หลวงตานี้แล้วมีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร มาร่วมเป็นเจ้าภาพ รถขนดินปรับปรุงพื้นที่ บริเวณด้านทิศเหนืออยู่หลังโรงเรียนวัดกระบือตรงนั้นเป็นที่ราบลุ่มต่ำ หลายโฉนดด้วยกันก็เนื้อที่ประมาณ ทั้งหมดสิบกว่าไร่แต่ว่าถมไปแล้วส่วนหนึ่งก็ยังเหลือประมาณ เจ็ดแปด ไร่ที่ยังต้องปรับปรุงถมนะตรงนั้น สาม สี่ สาม สี่ โฉนดนะ ถึงริมคลองวัดหัวกระบือแล้วก็ทางด้านหลัง อุโบสถสุดเขตตรงนั้นก็สี่ห้าหกโฉนดนะตรงนั้น ก็กำลังปรับปรุงที่เรียกว่าต้องใช้ดินเป็นจำนวนมากบริษัททางด่วนได้ทราบว่าวัดหัวกระบือมีที่ราบลุ่มที่ต่ำ ก็ได้มีกุศลศรัทธาถวายดินให้ จำนวน สองหมื่น นะ สองหมื่น คิวและ สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรแล้วก็บริษัท เค พี วาย มอบถวายอีก หกพัน ลูกบาศก์เมตรก็ปรับปรุงพื้นที่กำลังปรับปรุงอยู่ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันไฮดรอลิกทั้งค่ารถขนส่งแล้วก็รถ <coughs> ที่มาใช้ ปรับปรุงก็ ใช้จำนวนเงินก็มากมาย หลายล้านบาทฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะมาร่วม เป็นเจ้าภาพ รถขนดินกันกำหนดไว้ว่าคันละแปดร้อยบาทมีโอกาสก็มาร่วมกันหรือโยม มีกำลังทรัพย์น้อยก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาและเมื่อปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจัดเป็นโครงการโคกหนองนาก่อนหน้านี้ ทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังก็มาดูพื้นที่แล้วแล้วก็กำหนดว่าให้ส่งเจ้าหน้าที่ไป จำนวนห้าคนไปอบรม นะเรื่องโครงการโคกหนองนาแล้วก็จะได้มาช่วยปรับปรุงพื้นที่บริเวณนี้ที่เราโถมแต่ยังโถมไม่สำเร็จเสร็จที่เรียบร้อยเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะ ขุดนะมีคลองไส้ไก่มีอะไรอะไรมากมายหลายอย่างเรียกโครงการโคกหนองนาและก็โครงการเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายหลายชนิดทั้งพืชล้มลุกพืชยืมต้น แล้วก็ได้ฝึกนักเรียน เยาวชนคนของชาติให้รู้จักโครงการนี้แล้วก็จะได้ เมื่อเรียนสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยจบแล้วก็ เอาวิชาอันนี้ไปใช้ในการประกอบสัมมาชีพเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสะดวกสบายและอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและก็จะได้ให้นักเรียน คณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียนวัดกระบือร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมตรงนี้โครงการโคกหนองนา ก็คงอีกไม่ช้าเมื่อปรับปรุงพื้นที่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นก็ฝากโครงการโคกหนองนาและก็โครงการถมดินไว้ กับญาติโยมท่านสาธุชนเพื่อนสมาชิกที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะมาร่วมกันงานสร้างอุโบสถนี้ นะหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาแทนอุโบสถหลังเนี้ยยังต้องใช้ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ก็ได้ปูพื้นชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วโดยมีท่านผู้ใหญ่ทองพรายสุขแสงพร้อมด้วยครอบครัวและบุตรหลานของท่าน ได้มีกุศลศรัทธามาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพปูหินอ่อนใช้งบประมาณใช้เงินไปสองล้านกว่าบาทและขณะนี้ก็กำลังต่อเติมนะสร้างด้านบนกำลังเทพื้น กว้าอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ กำลังจะยกโครงโบสถ์ให้เป็นจั่วแล้วก็ให้ทำบันไดขึ้นชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้เดินทางมากราบนมัสการ ปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนี้แล้ว มีโอกาสจะได้ไปชม อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆแทนอุโบสถหลังนี้นะ ซึ่งเด่นเป็นสง่าสวยงามมาก และก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ยังถามอยู่เป็นประจำ ว่าหลวงตาสร้างอุโบสถหลังใหม่แล้วอุโบสถหลังนี้ทำอย่างไร ก็ต้องบูรณะ ปฏิสังขรณ์อีกวาระหนึ่ง ได้บูรณะไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ใช้งบประมาณบูรณะในสมัยนั้นก็สามล้านกว่าบาท เนี่ยปรับปรุงใหม่ทั้งหมดอุโบสถชำรุดทรุดโทรมมากในสมัยที่หลวงตาได้ย้ายจากวัดไซมาฟื้นฟูวัดหัวกระบือเนี่ยโยมในอุโบสถนี่โยม ลงอุโบสถต้องวิทน้ำมีทั้งกุ้งทั้งปลาเนี่ยยกพื้นอุโบสถขึ้นมาเนี่ยเมตรกว่านะ ตัวอุโบสถก็ยกขึ้นไปเมตรยี่สิบ แท่นพระประธานหลวงพ่อโตก็ยกขึ้นไปแปดสิบเซนยกจากเดิมไปแปดสิบเซน เดิมอยู่ติดพื้นแล้วก็ยก ทั้งหมดแล้วก็ขณะนี้ก็ฝนตกมาก็น้ำท่วมโยมพื้นแผ่นดินทรุด นะฝนตกเมื่อไรก็น้ำท่วมแต่ยังไม่เข้าอุโบสถเพราะเราขณะนี้มีธรณียังสูงอยู่เรียกธรณีประตู แล้วก็ภายในก็ยกขึ้นสูงขึ้นมาขยายเพิ่มหน้าต่างจากสองช่องเป็นสามช่อง ยังใช้ เป็นที่ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็บรรพชาอุปสมบทบวชเณรบวชพระเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ ทำการอุปสมบทนาคหมู่ที่อุโบสถหลังนี้โยมนั่งล้นไปถึงหน้าประตูนั่งพิงบ้าผนังนะเพราะอุโบสถหลังนี้เล็กและคับแคบนะครับแคบมาก แล้วพระวัดกระบือเนี่ยมีจำนวนมาก เจ็ดแปดสิบถึงร้อยกว่ารูปทุกปีฉะนั้นแล้วก็อุโบสถหลังเนี้ยชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลาเพราะมีอายุยืนยาวมาได้ถึง ร้อยสองร้อยกว่าปีแล้วบูรณะปฏิสังขรณ์กันมาหลายครั้งหลายคราวเข้าใจว่าในสมัยก่อนคงอาจจะเป็นอุโบสถไม้ แล้วก็ค่อยๆสร้างมาเป็น อุโบสถคอนกรีตนะใช้อิฐ อิฐมอนก้อนใหญ่ๆนะก่อผนังเนี่ยผนังอุโบสถรุ่นใหม่ๆเขาจะไม่หนาอย่างนี้นี่อุโบสถหลังนิยมอ้าวประมาณ หกเจ็ดสิบ เซนหรือถึงแปดสิบเซนนะ ผนังอุโบสถเนี่ยกว้างใหญ่ สมัยเดี๋ยวนี้เขาเล็กๆประมาณสักยี่สิบเซนยี่สิบเซน เปิดหน้าต่างแล้วจะล้น ล้นอ่าอ่าขอบ แต่นี่เปิดหน้าต่างแล้วยังไม่ยังไม่ไม่ไม่ล้นนะก็เนี้ยอุโบสถ โบราณเนี่ยจะใช้ <coughs> อิฐมากอิฐก่อแล้วก็ที่อุโบสถหลังนี้โยมไม่มีเข็ม ไม่มีเข็มไม่มีคานแม้แต่ข้างบนก็ไม่มีเสาอุโบสถหลังนี้ไม่มีเสาขณะปัจจุบันนี้ก็ไม่มีเสานะโยมเนี่ยคือ ก่อก่อขึ้นไปแล้วก็ เอาไม้วางแปะเป็นขื่อนะ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่หมดทั้งขื่อทั้งประตูหน้าต่างหลวงตาเปลี่ยนใหม่หมดผนังก็ยังอยู่เดิม แล้วก็ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเหลือคงเหลือแค่อิฐข้างในเล็กน้อยแค่นั้นเองนอกนั้นก็เป็นของใหม่ทั้งหมดแต่ก็ชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลา เพราะว่าอิฐเดิมนั้นโยมอยู่เป็นร้อยปีแล้ว ก็ เป็นธรรมดาของสภาวะธรรมจะให้ยืนยงคงทนถาวรอยู่ตลอดไปไม่ได้ เหมือนกับแม้แต่ร่างกาย มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายเราท่านทั้งหลายก็เช่นกัน พอแก่แล้วก็ชำรุดทรุดโทรมกำลังวังชาลดน้อยถอยลงบางคนพออายุสักเจ็ดแปดสิบก็ชักเดินไม่ไหวแล้วผิวหนังเหี่ยวย่นก็เนี่ยเป็นธรรมดา นี่สกัดทิ้งไปเยอะนะโยมสมัยที่หลวงตาสร้างมาบูรณะเนี่ยสกัดทิ้งอิฐเพราะอิฐผุหมดนะ เอาเป็นฝุ่นเป็นละอองต้องสกัดทิ้งแล้วก็ ฉาบเข้าไปใหม่แล้วก็จึงได้ปูหินอ่อนนะเนี่ยกว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ใช้งบประมาณไปสามล้านกว่าบาทในสมัยนั้น ไม่มีเสาไม่มีเสาโบสถ์โบสถ์หลังนี้ไม่มีเสานะโยม เนี่ยพระประธานหลวงพ่อโตก็ยกขึ้นไปแล้วโยมยังถามว่าแล้วหลวงพ่อโตทำยังไง อาจจะเอาขึ้นไปอุโบสถหลังใหม่หรือไม่ประการใดโยมหลวงพ่อโตนี่ก็ยังคง ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถหลังนี้ ไว้อุโบสถหลังนี้ก็เอาไว้เป็นวิหารให้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต สมกงหลวงพ่อโตหมอยาให้โยมมากราบมาไหว้สักการะบูชามากราบขอพรกันและโยมมากราบขอพรแล้วโยม ได้ สมความมุ่งมาปรารถนาทั้งอขอโชคขอลาภโยมบอกได้โชคได้ลาภสมความมุ่งมาปรารถนามาขอให้ โรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไปก็หายได้สมความมุ่งมาปรารถนามาขอหน้าที่การงานกิจการการค้าได้กันสมความมุ่งมาปรารถนาเนี่ยโยมอุโบสถหลังนี้ แม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงทราบ ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดหัวกระบือเรื่องพ่อโตในอุโบสถ เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์พระองค์ได้ทรงเสด็จมากราบหลวงพ่อโตปิดทองหลวงพ่อโตนะ นะเสด็จพระดำเนินการส่วนพระองค์นะอุโบสถหลวงพ่อโตนี่เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์แม้ชาวคริสต์อิสลาม ก็มากราบมาไหว้นะโยมฉะนั้นเนี่ย ชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนามากราบมาไหว้แล้วอุโบสถหลังนี้บวชคริสต์ บวชอิสลามบวชญี่ปุ่นบวชชาวอินโดนีเซียนะ โยมบวชพม่าบวชซิกบวชมาแล้วทั้งนั้นอุโบสถหลังเนี้ย บวชต่างเชื้อชาติต่างศาสนามาโดยตลอดฉะนั้นอุโบสถหลังนี้ เรื่องพระโตหลังนี้มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มี บุญญาฤทธิ์ที่โยมมากราบมาไหว้สักการะบูชาแล้วได้สมความมุ่งมาปรารถนานะงั้นญาติโยมท่านสาธุชนแต่รับชมรับฟังรายการคุยกันแบบสบายสบายสไตล์หลวงตาและมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรมากราบไหว้ อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็อย่าลืมไปกราบขอโชคขอลาภ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ท่านจะได้ประสาทประสิทธิ์พรให้โยมนะที่มากราบขอโชคขอลาภได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั้งบริเวณด้านหน้าอุโบสถและก็ด้านหลัง ด้านข้างหลังอุโบสถนี้ท่านผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้สร้างถวายไว้อีกชุดหนึ่งโยมก็มากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรกันมากราบมาไหว้ขอพรแล้วก็ได้โชคได้ลาภแล้วก็มา ถวายเครื่องสักการะบูชากันมาโดยตลอด วันนี้ หลวงตาได้ คุยกับญาติโยมท่านสาธุชนเพื่อนสมาชิกมาก็ คิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้นะหลวงตาก็ขอกราบพัฒนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสัมปกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทศทันใจตลอดทั้ง อาท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเจ้าขอกราบพัฒนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมี พระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอญาติโยมทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมทุกทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร